สวัสดีครับพี่น้องป๊อปเพจอีสานครับมื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนครับ มาเดินตลาดชุมชนห้วยไร่นะครับ จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้องตอนนี้ครับถึงตลาดแล้วครับ ผมสิมาหาเบิ่งเอ่อของอยู่ของกินของป่าล่ะครับ พี่น้องไปดูกันเลยครับ อันนี้สิเป็นตลาดนะครับ อยู่ตรงข้างทางเลยครับผม
ปลากดจ้ามื้อนี้เป็นปลากดจ้า
อันนี้สิเป็นบักอือนะครับ พี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดกลางป่าบักอือ อันนี้จะเป็น
ที่เอาไปต้มโก้งก็ได้จ้ะตำน้ำพริกก็ได้แกงใส่ผักหวานก็ได้ ถุงละร้อยจ้ะ คือการจ้าซอยที่มันทำง่ายๆจ้ะ ผักหวานจ้ะมื้อนี้ก็โลสองร้อยห้าสิบมื้อนี้โลร้อยเจ็ดสิบจ้ะ
แม่ค้านี่มันอิหยังนี่ครับ
มันเผาจ้ะ
อ๋อมันเผา
จ้ะเป็นหัวหน่อยหัวใหญ่
อันนี้เขาเรียกว่ามันเผาครับพี่น้อง แต่อันนี้มันแก้ว อืม
ข้างในมันจะเป็นเหนียวเหนียวแต่แซ่บ
อ๋อ
เหนียวเหนียวคือมันเผา
ครับ
คือผักเผาเอา
อันนี้จะเป็น ปลาแห้ง <laughs> ปลาแห้งครับพี่น้อง
ร้อยคือกัน
ฝั่งนี้สิเป็นผักหวานครับพี่น้อง
จ้าร้อยคือกันจ้ะ
ผักหวาน
ที่ตัวคือกันเบิดสั่งแล้ว จ้า
หวานตะกร้าละห้าสิบบาทพี่น้อง ใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะซื้อได้นะครับ นี่เป็นตลาดชุมชน อันนี้จะเป็นเห็ด
ทำครับ
นะครับ
เป็นเรื่อง
ผักหวานเอาบ่จ้า ผักหวานยัง
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผักทันครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้น กอยนะครับพี่น้อง อันนี้กอยนะครับ ผู้ใดบ่เคยเห็นกอยเป็นแบบนี้ล่ะครับพี่น้อง นี่ครับเบิ่งไกลๆเลย
ดอกเอาไหม ดอกละ ดอกมัน
เอาดอกหรือเอาหน่วย
ยี่สิบบาท
ราคาแพง ใส่เห็ดก็คืออะไร
อันนี้สิเป็นเห็ดเผาะเนาะครับพี่น้อง หรือบ้านเราเอิ้นเห็ดเผาะ
อันนี้สิบบาท ไอเฮ็ดเฮ็ดอันนี้เด้
ขีดขีดละยี่สิบสองขีดห้าสิบ สองขีด
เอาสักสิบบาทเลย
อันนี้เห็ดกระด้างครับ
กระด้างเห็ดเห็ดเนี่ยเรื่องอ่อนเลย ได้หาสิบบาทก็พอแถม
อ๋อ
อันนี้ค่ะเห็ดอันไหน
อันนี้ขายยังไง
นี่ขีดยี่สิบห้าจ้ะ เอาเท่าไหร่
เอาเอาจักบาทก็ได้บ่
เอาเท่าไหร่ก็ได้ค่ะเอาไปขีดก็ได้
เอาเอาเบิ่ง
เอา
เห็ดกระด้าง <laughs>
ดังอ่อน
ไปขีดค่ะ
มัน ทำนี่มันจะบาท
มันก็ขีดนี่นะ
บ่ถึงบ่
มันจะขีด ไม่ขีดนึงจ้ะ
เอาขีดหนึ่งอ่ะ
เออมันก็ขีด
คืองามคักแท้แม่เห็ดกระด้างนี่
น้ำค่ะนิดนึงไหม
เพิ่นเก็บมาจั่งใด
นี่ครับเอาไป
อีกดอกหนึ่งเหมือนที่พอขีด
นำในป่าบ่
พอเอาค่ะเนี่ยค่ะขีดหนึ่ง
ครับครับแล้วก็เอาเอาผักหวาน
งามคักเห็ด พี่น้องเบิ่ง พู้น แม่ค้ากำลังขายอยู่ครับ
อันนี้ค่ะคุณ อันใด
อันนั้นขายจังไดแบบนี้วะ
อันนั้นขีดละยี่สิบจ้ะ
อันนี้ขายบ่ครับ
เอาสามขีดเอาสามขีดห้าสิบก็ได้ที่นี้ น้ำแต่มันห
ให้พี่น้องถ้าผู้ใดผ่านมาก็มาแวะซื้อได้เด้อครับ
น้ำ
เอาไปหาขีดสามขีด
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะครับขอบคุณและสวัสดีครับ
จ้ะ